ร้อยแซนก็จะเปลี่ยนกลายเป็นร่าง Ultimate Alien นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Undertale last reset นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู Secret Boss ที่หายากแล้วก็ตียากด้วยนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยนะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เราเกิดตรงนี้นะครับ ให้มาตรงนี้นะ นี่มาตรงนี้มันก็จะเป็นเสานี้นะ มันก็จะคือ Name Love Revamp นี่ดีว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ให้เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะ ให้เรากดเข้าไป นี่มันก็จะเป็น test dummy นะครับ ถ้ามันจะมีทั้งหมด2 phase นะ phase แรกจะโง่ๆอย่างนี้เลยครับ จะ phase 2นะครับ เลือดก็จะแบบ เยอะเลยชิบหายเยอะมากๆเลยครับ ดู ตีไม่ได้แล้ว ผมต้อง buff อันนี้ตีไปเรื่อยๆนะ มันจะ drop เป็นไม้นะครับ โอเค ซึ่งไม้เนี่ย damage ไม่ติดลบนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าแบบมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผม ID นี้น่าจะมีอยู่ใช่ไหมมีนี่ไงก็อดโบครับ นี่ damage เป็นลบนะครับ ลบแบบลบโคตรเยอะอะครับท่านผู้ชม ถ้าตีใส่พวกแบบ บอสเนี่ยเลือดบอสจะเป็น infinity ทันทีนะครับ มันแบบไม่ค่อยคุ้มไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็ได้ เออ ไม่ต้องไปตีก็ได้นะ เออ โอเค บอสต่อไปจะเป็นบอสที่ โคตรโหดโหดมากๆ แบบคนเก่งส่วนใหญ่เขาพากันตีไม่ได้เลยนะ มันจะเป็น start the game by fighting Sans นะครับ เราเดินเข้าไปหาแซนเลยนะ นี่คุณเห็นไหมมันจะแบบโอ้โจมตีโง่ๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเดินไปที่ อันเนี้ยไส้กรอกของมันนะครับ แล้วเราคลิกที่ไส้กรอกนะดู เรียบร้อย แซนก็จะเปลี่ยนกลายเป็นร่าง Ultimate Alien นะครับ นี่ อันนี้คือแซนเริ่มต้นนะ ถ้าไปแย่งฮอทดอกมันกินก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมก็จะเป็นแบบโอ้ชุดบอสอินเดอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณเห็นแซนหลาย ๆ ตัวพวกนี้ไหมครับ ให้เดินทะลุไปแล้วเราก็จะไปเจอพวก ทีมงานสร้างใช่ไหมแล้วก็มาตรงนี้นะด้านหลังมันจะเป็นโครงกระดูกสีม่วงให้กดคลิกเข้าไป นี่ครับเราก็จะเจอมันใช้เลเวล1นะครับ แล้วมันจะ drop เป็น Dust Hood อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ เป็นบอส raid ได้ไง โอ้โหระดับแรกเราจะเกิดมาจะโดนขังนะครับ ให้มันบ่นเสร็จก่อนแล้วเราค่อยสู้นะ ปึ๊บแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ครับ นี่ แล้วคุณจะเห็นโครงกระดูกขาวๆนะครับ อันนี้คนส่วนใหญ่จะรู้กันแล้วนะ แต่สมัยก่อนนะครับไอดีไอตัวนี้มันจะ bug นะครับ เนี่ย มันจะ bug แบบเลือดหมดนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ bug แล้วนะครับ เราต้องมาตี คันเนี้ยคือเลือดมันเยอะมากๆ แล้วก็ ทั้งหลบเก่งเลยครับ เอาเป็นว่าตีไม่ตาย เอาเป็นว่าเป็นเลือด infinite เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่ตีส่วนเราคืนนะ โอ้โห โอเค เราไปดูตัวต่อไปกันเลยแต่มั้งหรือว่ายังไม่รู้แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค เราไปดู นั่นก็คือบอสเนี่ย ตรงมานี่ตรงมานี่ นี่ อันนี้จะเป็นบอสแอดมินนะ คุณจะเห็น name love หรือแบบอันเนี้ยมันไม่ได้บอกอะไรแล้ว ไม่บอกว่าแบบมันให้เท่าไหร่ ไม่บอกว่าแบบใช้เวลเท่าไหร่ถึงจะมาได้ครับเอาอันนี้ก็ขอไปตีเป็นบอสลับเหมือนกันแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้บอกอะไรเลยก็คือเป็นความลับอ่ะ เออ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นบอสลับอีกแล้วนะครับ ให้เดินมาตรงนี้นะครับ ได้เห็นเหลืองๆนี่ครับ ให้เดินเข้าไปปึ้ม โอ้โห คุณจะพบกับหลายตัวเลยนะครับมาตรงนี้ อันนี้ก็คือ Toxin Sans นะครับ ใช่ไหมวะ โอ้โหว้ามาอย่างนี้เลย ใช่ มันคือ Toxic Toxin Sans นะเป็นบอสที่แบบว่าเป็นเลือด infinity น่าจะหลบไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ไม่เคยตีเหมือนกัน แต่อันนี้น่าจะตีแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าตีได้ไหมไป ชึบย่า แล้วก็ทะลุมันจะมีทะลุนี่ทะลุ แล้วก็จะเจอกับไอ้ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่ ตอนนี้เราต้องเกิดเราเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราต้องมาตรงนี้ครับ Market Place หรือตรงนี้มันมี Sans กับปาเปรัสขายของอยู่นะครับ มาเข้ามา นี่มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ให้เรา เลี้ยวมาตรงนี้นะครับ นี่มันจะมี ทางลับอยู่ให้ลงไป นี่มันจะทะลุลงมาได้นะ ให้เราลงมาปุ๊บเราก็นี่ มันจะมีบอสเป็นInfect Sans แล้วก็ โอเค มันจะมี Infect Sans กับ Dark Ink Sans นะครับ นี่มี Infect Sans กับ Dark Ink Sans นะครับ โอเค นี่เรียบร้อยแล้ว แล้วให้เราตรงมาตรงนี้ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ให้เราตรงไป นี่ มันจะเป็นห้องลับนี้นะ ให้เราเดินเข้าไปเลย นี่ ก็จะพบกับไข่ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่ามันก็เป็นตัวลับเหมือนกันแหละ เออ โอเค นั้น โอเค ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูครับ ช่วงนี้ผมจะลงคลิปบ่อยขึ้นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ พอดีแบบผมไปพักร้อนเนี่ย เออ วันสงกรานต์เนาะ โอเค แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ